กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมมาพ่อแม่พี่น้อง เมนูบานๆมากินกับท่ามกลางธรรมชาติป่าเขาน้ำหงน้ำห้วยพ่อแม่พี่น้องอู้จังว่า สุดยอดแท้ <laughs> ได้วิ่งเป็นวันที่สามแล้วพ่อแม่พี่น้องก็รู้สึกโล่ง แต่เขาจะวิ่งยาวจะออกกำลังกายยาวเลยก็บ่ได้เน้อพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าแล้วแต่ร่างกายของแต่ละคนเน้อพ่อแม่พี่น้อง แต่ของต้อมอาจจะ วิ่งออกกำลังกาย สามสี่ วันจะพักหนึ่งวันเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเราต้องย่าให้ย่าสวนตัวมันมันก็ใจแห้งหนักอยู่แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันบ่อัน ร่างกายมันจะล้าแกงฮังเลพ่อแม่พี่น้องก็คั่วโฮะอู้ยถึงว่า ตินใหญ่ๆช่ำๆพ่อแม่พี่น้องหากับข้าวกับปลาลำๆมานั่งกินด้วยกันครับ อืม ย่าเครื่องปรุงไว้แต่ว่าพ่อแม่พี่น้อง มักแล้วก็แลบไว้ วันนี้ก็มาย่าพ่อแม่พี่น้อง เข้าเนื้อขนาดพ่อแม่พี่น้องช้ำๆถึงพริกถึงเครื่อง คั่วโฮะจะเพิ่มความเผ็ดเข้ามาใส่ลูกโดดพ่อแม่พี่น้อง อืม ปอดผมไม่รู้ สำหรับคนที่บ่เคยกินแกงฮังเล รสชาติจะเค็ม หวานมัน แล้วก็รากส้มน้อยๆพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วแต่สูตรขนยาเน้อพ่อแม่พี่น้อง ส้มเป็นส้มมะขามเปียกพ่อแม่พี่น้อง รากส้มน้อยเดียวพ่อแม่พี่น้อง อืม คั่วโฮะ คั่วโฮะนี่บอกบ่ถูกพ่อแม่พี่น้องมันหลากหลายรสชาติมัน คั่วโฮะรวมมิตรนะ ที่แน่ๆหอมผักพ่อแม่พี่น้อง ลำหม้อขนาด อืม หอม อืม ต้องมีปัดๆหน่อยๆผมหมายไปน้องน้ำฝน ยุงป่ายุงเขา ป้ากับเขาวันนี้ดูว่าคือแต่ปอแม่พี่น้อง อืม ดับปีนเย็นซอย ไม่ใช่เสียงนกเสียงกาป่ะแม่พี่น้อง บ่ได้ออกไปทางนอกสักเทื่อ ป้อแม่ปี้น้อง อู้ อาหารหมาก็บ่ได้ซื้อ ขออนุญาตเน้อ ป้อแม่ปี้น้อง เดี๋ยวจะคลุกกับน้ำเนี่ย แต่แต่ กราบขออภัยแต๊ๆ ป้อแม่ปี้น้อง คลุกกับน้ำ ขยี้จิ๊นให้มันมีจิ๊นสักหน่อย วันนี้มาบ่นัก มาสี่ตั๋ว ป้อแม่ปี้น้อง วิ่งมาจากไก่ประมาณว่า จะบ่มีอย่างให้กินเลยก็อินดู สุดยอดล้ำขนาดประมาณพี่น้อง โอ้ละปอแม่พี่น้อง ลำใจลำว่าเนาะแกงฮังเลปอแม่พี่น้องก็โอเคผมเนาะปอแม่พี่น้องถึงว่ารสชาติก็ลองหาข้าวเขาแพ้ยากก็เข้าบ่จางก็ไปหาร้านลำๆเนาะปอแม่พี่น้องแต่ส่วนต้อมนี่ก็ก็ย่าเองเนาะปอแม่พี่น้องรสชาติจะได้ถูกปาก เอ่อแกงฮังเลนี่ต้องหมักไว้วันคืนหนึ่งเน้อ ป้อแม่ปี้น้อง เยียะเอาไว้บ่าแลงหมักบ่าคืน เอ้ย เยียะเอาไว้บ่าแลงหมักคืนนึ่ง ป้อแม่ปี้น้อง ตกวันพูกบ่าเจ๊ามาแล้วก็เยียะเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ต้มผัดหื้อมันเปื่อยๆเนาะ ลำเหมาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็แนะนำเน้อ อาหารเมียงๆ พื้นเมือง จาวเหนือบ้านต้อม ลำแต๊ลำว่า มีหลากหลายรสชาติ ป้อแม่ปี้น้อง หวานมันเก็มเผ็ด ฮ้อนรสจัด มีหมดเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ อยู่ตี้เอ่อ อยู่ตี้เมนูเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง คลิปนี้ก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อน ป้อแม่ปี้น้อง อืมอืม อืมอืม ต่อแล้วว่ายังนี่ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อน เดี๋ยวต้อมคลุกเคล้าฮื้อฮื้อหมอมแมมด้วยเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ อินดูมันวิ่งมาไกล <laughs> คือมันได้กินนี่อย่างน้อยเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อน ลุ้นกันคลิปต่อไปจะเป็นเมนูอะไรอย่าง สำหรับคลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตัวลำลาป้อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับผม